ค่ะ
เฮ้จะ
อ่ะจบจากน้องเจลครับและลิเกสีวันมีความพัฒนา
ครับผม
ครับ
มาฟังต่อจากพระเอกสกุลหุ่นดาราไม่เคยพัฒนาราชันครับ
น้องต้นตาราชันครับ
อย่าว่า
เออเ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 อ
อย่าไปว่าลูกแม่เขา
ปวดหัว
ปวดหัวเลย ตบมือหน่อยครับ
กินยาไม่นานก็หายแต่พี่ปวดหัวใจทำฉันใด ดีเล่า
มึงทำลีลาใครน้องเจลเลยนะ
โลกความ ยากที่จะบรรเทา อกต้องหักแล้วเรา
กลับบ้านนะลูก
รักเขา ข้างเดียว หิวโหยพอกินอาหารก็หาย
แม่ คนนี้หอมเปล่าคนนี้
แปลกใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ควรคิดไป
ใจเปรี้ยว
ใจเปลี่ยวเศร้าอาวรณ์ต้องทนนอนแต่เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวลิเกเลิกหยุดก่อนกูฝึกร้องเพลงไก่เจียวนะ
ดื่มเหล้าขาวเพียวเพียว ยังไม่เท่าเมารัก
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณคุณยายมากครับ
สาวใด
น้องสาวฮะ
ใจว่าง เชิญลอยช่างรีบมา สมัคร ต่อคนเดียวเลยช่วยเยียวยาความรัก
เฮ้
อกหัก ก็คงจะหาย จะตีตาจร น้องนาง มาเป็นคู่ใจ
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญนะครับ
จวบจนชีพวางไว
เฮ้
้
เฮ้
ไม่คลายรักเธอแน่นอน
จ้า
หนาวฟ้า โบราณว่านอนพิงไฟแต่ที่หนาวหัวใจ สุขไอ เนื้ออ่อน ได้การดามารวมผ้าห่มนอนจะกอดให้เสาเดือนคอนไม่จอด
ขอบคุณคุณพี่ สุภัสสานะฮะขอบคุณมาก
จากลา
ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจนะแล้วก็รางวัลน้ำใจที่มอบให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ศิลปินน้องใหม่นะครับน้องต้นตาล
ครับ
ชื่อเต็มชื่ออะไรนะครับ
ยอดชายราชันครับ
ยอดชายหรือว่าชายเหนือชายราชันครับ
เป็นยอดชายนะ
มึงเอางี้ป่ะ
หรือชื่อจริงๆว่าชอบชายราชัน
เอ้ยไม่ใช่
ยอดชายยอดชาย ยอดชายแปลว่าชายเหนือชาย
ชายเนี่ยจะอ้าวหัว
ชายได้ชายราชันดีกว่ามึงชื่อชายได้ชายดีกว่าชายได้ชายราชัน
ไอหานี่น่ากลัวว่ะ
สาวใดใจว่า เชิญลอยช่างรีบมา สมัคร ช่วยเยียวยาความรัก
ลา
อกหัก ก็คงจะหาย จะตีตาจอง น้องนางมาเป็นคู่ใจ
จบอีกครั้งหนึ่งลูก
จวบจนชีพวางวาย
ปีหน้าเราตกกระป๋องแน่เลยพี่เอก
ไม่คลายรักเธอแน่นอน
เสร็จแล้ว
หนาวฟ้า โบราณว่านอนพิงไฟแต่พี่หนาวหัวใจ ต้องสุขไอ เนื้ออ่อน ได้กันดามาร่วมพาหงนอน จะกอดให้สาวเลือนคอนไม่จร
เสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับจากน้อง
จากลา
ตบมือเลยครับ
ต้นตาลยอดชายราชันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่มีคนจะมา